สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำพีแกนพายนะคะ มาดูว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง ขั้นตอนแรกนะคะ เราโรยแป้งนะคะให้เป็นขนาดวงกลม หรือให้เท่ากับขนาดของจานที่เราจะใช้นะคะ นำแผ่นแป้งนะคะใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ แล้วค่อยค่อยๆไล่ตรงขอบ ให้ลงไปจนถึงก้นจานนะคะ จากนั้นค่อยๆใช้กรรไกรหรือมีดค่อยๆเล็มตรงขอบพายออกนะคะ หรือให้ตัดเท่ากับขนาดของจานพอดีเลยค่ะ มาดูวิธีตกแต่งขอบพายกันค่ะ ว่าจะทำยังไง ใช้เบกกิ้งชีทปิดตรงพายไว้แล้วก็เอาเข้าอบนะคะ ประมาณ สิบห้า นาที ใช้ไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ฟาเรนไฮต์ แล้วก็ สามร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสนะคะ มาดูขั้นตอนการทำพาย filling กันนะคะ พีกันสองถ้วย น้ำตาลทรายหนึ่งถ้วย เนยละลายแล้วสองช้อนโต๊ะ แล้วก็มีไข่ไก่สามฟอง กลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชา เมเปิลไซรัปครึ่งถ้วยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันจนน้ำตาลละลายค่ะ เกลือหยิบมือหนึ่ง จากนั้นเอา เบกกิ้งชีทออกแล้วก็เทพายใส่ลงไป เกลี่ยให้หน้าพายนั้นเท่าๆกันนะคะ แล้วใช้พีกันที่เหลือมาตกแต่งข้างหน้า ให้ดูสวยงามค่ะ นำพายเข้าอบอยู่ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาฟาเรนไฮต์หรือ สามร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ขอบคุณนะคะที่รับชมไว้ติดตามกันในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ